อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า เช้าวันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน หกหก จ้า ชมกวางจ้า ตาเอ Good morning Good morning <laughs> แม่มาแล้วจ้าบ่สนใจเฮาเลยค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นค่ากินหญ้าจ้าบ่สนใจเฮาเลย บ่สนใจอีแม่เลย Good morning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  <laughs> Good morning Good morning พารวยค่ะพี่น้อง พี่น้องค่ะพารวยค่ะ เขาสิได้จับแล้วบอกค่ะย่องไปจับ อุ้ยลูกพารวยได้ค่ะแล้วคือโบแลนหนีค่ะพี่น้อง อือ พารวย ร้อยสี่วันพารวยนะคะนี่อายเพิ่นจ้ะ กบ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  แสบบ่ลูก แสบบ่ ว้าย อินดี้อินดี้รูปหล่อ รูปหล่อพ่อรวย ว้ายโปมเถอะลูก หล่าคือโปมแท้ อย่ารู้สิค่ะพี่น้องค่ะ อย่ารู้สิ โปมแท้อีหล่าคือโปมแท้ <laughs> มาได้ค่ะพี่น้อง มาได้ค่ะมาเบิงมาแย่งลูกน้ำกันค่ะ ลูกใครก็แยงเอานะคะ กินอย่างเดียวบ่สนใจอีแม่เลยค่ะ กินอย่างเดียวไม่สนใจแม่เลย โอ้อยากย่ายอยากย่ายเริ่มมาอีกแล้วโรงเรือนเดี๋ยวแม่ต้องทำสะอาดให้อีกแล้ว อุ้งอิง เด็กหกสิบเอ็ดวัน อุ้งอิงค่ะเด็กหกสิบเอ็ดวัน พารวยอยู่ตรงนู้นเห็นไหมคะพารวยนี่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 พารวยจ้ะ อุ๋งอิงจ้ะ อิงอิง อุ๋งอิงจับยังไม่ได้เมื่อกี้ดีใจค่ะลูกพารวยได้ มื้อนี้ ผู้ใดอยากขายแพะแกะยังไปทันเด้อค่ะ แพะแกะ ที่อำเภอโพนทองร้อยเอ็ดนะคะ วันนี้เขาจำหน่ายแพะแกะกันนะคะ มีคนมารับจ้า แพะโลละแปดสิบห้า แกะขุนโลละร้อยนะคะที่อำเภอโพนทองก็มีจ้าร้อยเอ็ดจ้า ตึงตึง ตึงตึง แม่พารวยด้วยค่ะหูหูแหว่งด้านซ้ายนะคะจำได้ ไหนไหนอุ้ย หูแหว่งด้านซ้ายมีกี่ตัวแม่ดูก่อน เออ คนนี้คนนี้เหรอ คนนี้เหรอแหว่งมีสองตัวเหรอ <laughs> กินอย่างเดียวไม่สนใจอีแม่เลย วันนี้เขามีการซื้อขายแพะแกะกันนะคะ จุดนัดโพนทองร้อยเอ็ด เริ่มสิบเอ็ดโมงจ้าซื้อขายกันนะคะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนได้หมดจ้าไปเลยจ้า ตาเอ๋ ตาเอ๋ พารวยมาหาแม่หน่อยเร็ว พารวยมาหายายหน่อย อยู่ด้านโน้นค่ะพารวย พารวยตาเอ ตาเอ อินดี้กินอย่างเดียวบ่ลูก อึ้งอิงตาเอ เสียงสอง เสียงสองนะคะพี่นางอึ้งอิงครับ Love you อุงอิงนะคะเนี่ยอึ้งอิง Love you อุงอิง อุงอิงเด็กหกสิบเอ็ดวัน เด็กหกสิบเอ็ดวันตัวเริ่มยาวแล้ว กวางรูซ่าตัวผู้จะสีเข้มกว่าตัวเมียนะคะ ใต้ท้องจะเป็นสีน้ำตาลอ่อน สีน้ำตาลอ่อน พ่อพันธุ์อินดี้ ตัวนั้น ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวโน้น นี่จ้ะที่เดินออกมา เป็นชุดแรกที่อดัมฟาร์มนำมาเลี้ยงนะคะ สี่ตัวแรก เป็นกวางรูซ่าลูกผสมกวางม้าจ้า เขาจะตัวใหญ่นะคะ สูงประมาณร้อยถึงร้อยยี่สิบเซนนะคะ ส่วนกวางรูซ่าร้อยจะตัวเล็กลงมา เล็กลงมาจากความสูงจะประมาณ เก้าสิบเซนนะคะ จะรูซ่าร้อยจะจะตัวเล็กกว่ารูซ่าลูกผสมกวางมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตัวเล็กกว่าจ้า พี่น้องค่ะผ้ารวยเริ่มจะใหญ่นะตามอ้ายเพิ่นละได้จ้าซอยกันจำเด้อค่ะบัดทีนี้หาผ้ารวยได้ค่ะนี่พารวยพารวยพารวยจำก่อนจำก่อน คนนี้พารวย คนนี้อุ๋งอิง อาศัยอุ๋งอิงเนาะค่ะเพิ่นมักอยู่ใกล้กันแพรรวยแพรรวยคนนี้พารวยพารวยพารวยนี่กินหลายๆลูกกินหลายๆไงท่านอายอึ้งอิงบ่ค่อยให้จับ คนนี้ให้จับไหมเก้าเก้าหรือสิบเนี่ยคนเนี้ย พี่น้องคะติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ เพราะว่าเราจะดูพัฒนาการของเขานะคะ คือเขาจะเบิ่งว่าเขาเขาสิงอกงามใดเนาะค่ะ เขาเพื่อนนี่ค่ะ เพราะว่าลูกหาโตที่เขาได้เป็นบอกถึกทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่เดือนธันวาหอดเมษานะคะ ในเดือนละโตเขาจะเบิ่งว่า เขาจะเริ่มงอกตอนไหนนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย กดติดตามและกดกระดิ่งด้วย เดี๋ยวจะพลาดตอนเขางอกจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์จ้า ขอบคุณทุกการติดตามจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้จ้า บ๊ายบาย